ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม nekoshi กับ ilil Channel นะ ก็วันนี้มาเล่น Need for Speed Run กันกับใน stage ถัดมาใน map The Rockies นะครับ ก็ stage นี้รู้สึกจะเป็น stage ห้าป่ะ ห้ามั้ง เออ ไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า stage ที่ห้า ภูเขาล็อกกี้ เห็นรู้สึกว่าภูเขานี้จะมีจะมีแต่น้ำแข็งนะ น้ำแข็งเต็มเลย ก็มาสักสองด้านก่อนนอน หึไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้ เราจะเล่นอุ้ยมากับ Lamborghini อันขับยาก มากับเอ้ยไม่มันชื่ออะไรวะอ๋อผมไม่ได้เล่นนานจำชื่อรถไม่ได้เลย มันชื่อว่าแลมโบแม่ง <laughs> กลับมาก่อนโอ้ยอะไรวะ มา อ่าห้องกับแจ็ครูคนะครับกับแลมโบแม่งมันชื่อแลมโบแม่งใช่ใช่จำไม่ผิดจำไม่ผิดมันชื่อแลมโบแม่งแน่นอนเพราะว่าแลมโบแม่งขับยากสัส <laughs> จำได้เลยไปเลยไปไม่สนละไปเรื่อยๆอันนี้รถเราแรงอยู่แล้วดราฟอุ้ยหลุดโค้งอุ้ยแซงไปอย่างเนียนเนียนหนึ่งคันเนียนเนียนอีกสองคันเฮ้ยเนียนเนียนอีกไม่เนียนก็ได้ไปแล้วไปแล้วไม่สนละเนียนไม่เนียนไม่ไปแล้วโอ้ยอีกหนึ่งคันโอ้ยเหลืออีกสี่คันเท่านั้นอือหือโอ้ยรู้สึกว่า stage นี้ถ้าตอนจบจะมี action แบบสุดๆเลยแอดโอ้โหชนละสิชนละสิ <laughs> มามาด้านหน้ามีแค่คันเดียวแล้วก็ต้องผ่านไปคันเดียวนี่รถชาวบ้านไอ้บ้าเอ้ยโดนแซงอะไรวะเนี่ยทำไมรถมันเยอะอย่างนี้ชนไปครับชนไปต้องกดเบรกนี้ดิฟขับยากจริงคันนี้รถเมื่อไหร่จะได้ใช้คันอื่นทันทีเนี่ยแต่ต้องจบด่านนี้ที่ได้ใช้คันอื่นนะครับว่าเมื่อไหร่จะถึงลอสแอนถึงเอ้ยถึงแล้วนี่อันนี้ไปถึงตำแหน่งต่อไปโอ้เลนนี้ไม่ได้ไม่ได้เลนนี้ไม่ได้ด้านหน้ามีรถสีขาวหนึ่งคันนะครับก็เป็นรถของคู่แข่งอะไม่รู้ยี่ห้ออะไร โอ้ อ้าว แซงครบสี่อันดับแล้วโอ้ เสร็จแล้ว แซงทีเดียวสี่คันรวดนะ <laughs> นี่แหละสเต็ปเรา เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะโอ้ยโอ้ยแต่ไม่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่พุ่งตกขอบนะ <laughs> ไม่ไรละเอ้ย โอ้ยเนี่ยเบรก เบรกไม่ได้ ว้าว เอ้ยอย่าแซงกูสิไอ้บ้าเอ้ยหลุด ตก ขอบถนนเลย ไอ้ตูดเอ้ย ขับดีๆนะเนี่ย เอ้ย เอ้ยชนไป <laughs> สะใจอุ้ย อู้ไปแล้วไปแล้ว แวบ โอ้โห อืมแซงไปแล้ว ไอ้รถเวนไปสองคันเลยเหรอ โธ่ วูดีแม็ก ใช่ป่าวะ <laughs> เห็นกระบะต้องดีแม็กเลยก่อน ไปแล้ว อืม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 นั่นมันเส้นชัยนี่นะรีบไปรีบไปโอ้ไปแล้ว จบไปแล้วกับด่านแรกของ chapter เอ้ย ติดมาจาก Lost Planet stage ที่ห้า ใช่ stage ห้าใช่แล้ว กับอันดับตอนนี้คืออันดับที่เก้าสิบเก้านะครับ ฮะ ฮะอ่ะ ฮะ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 ฮู <laughs> อะไรเอ่ยก็ สอยสักด่าน เงืม สงสัยเท่านั้นเป็นอย่างนั้นแหละ เออไม่ได้เปิดนะอ้าวเอาเถอะอะไรวะ พูดอะไรคนเดียว stage ที่ห้า เดินทางมาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ก็เกือบหนึ่งกิโลเอ้ย เท่าไหร่วะ มันไกลจังเลย เก้าสิบแปด มันไกลจังฟะ ก็ใน ด่านนี้ครับ ให้ได้อีกสิบอันดับอ๋อเมื่อกี้ได้อันดับเก้าสิบเก้าอีกสิบอันดับก็คงเป็น คงเป็นแปดสิบสินะ เอ้า Fuck แล้วก็ fuck What the shape What the pep เอ้ย What the hap What the hap เริ่มมาก็ รถบึ้มไปเลยนะทีเดียว ขับสวนเลน ได้น่ากลัวมาก อู้ ขับชิดนี่ดีกว่าปลอดภัย แซงแซงแซงไม่หมดแซงหมดเลย อู้ด้านหน้ามีตำรวจด้วย ว้าย รถบัส อยู่ใกล้ตำรวจ อยู่ใกล้พลังงาน <laughs> ถ้าเกิดเป็นแสงสีแดงๆที่แปลว่าคุณตอนนี้คุณอยู่ใกล้พลังงานมากนะครับ <laughs> ให้ให้ระวัง ต้องรีบออกจากพลังงานให้เร็วที่สุดนะ ใช้ความใช้รถเบี่ยง เบี่ยงเพื่อแซงนะ Vehicle damage ใครวะ ว้าวแซงมาแล้ว ไปอีกสองคัน ไปอีกสองคันเท่านั้น ในตัสเลยขับเลนกลางในตัสไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว yeah เบรกเบรกเบรกโอ้ยโอ้ยโอ้โหชนทานน้ำแข็งเขาเนี่ย สึกโดนตำรวจไล่แล้วเนี่ยตำรวจไล่เราแล้วด้านหน้ามีสองคันนะห่างจากคู่แข่งประมาณสี่วิ อะไรครับรถตำรวจครับอะไรครับ มีปัญหาอะไรกับผมครับ อู้ทางเบี่ยง ไอ้รถตำรวจหลบได้ไงวะ อุตส่าห์ชนให้ชนนะเนี่ย ไปแล้วหนึ่งคัน บล็อกมันบล็อกมัน บล็อกไปสิ เราต้องตามไปสองคันหน้าให้เร็วที่สุดตอนนี้สามวิเท่านั้นสามวิ ไปเลย ไปเลยซาร่าไม่ใช่ดิแลมโบแม่ง คุณไปได้เร็วกว่านี้นะครับ รถบล็อกเหรอ ง่ายๆนี่ใครก็ผ่านได้นะ ด้านหน้ามีรถบล็อกอีกคัน วุบ อุ้ย อือหือ มาอย่างนี้ จะไปเหลือเหรอ มาสมิธอย่างนี้เลย มี <laughs> มีด้ามอ่ะ เข้าป่าสวนเข้าต้นไม้ แบบเต็มที่เลยเต็มเหนียว รถบล็อกรถบล็อกรถบล็อกตรงกลาง อันนี้จะมีแล้วให้มันจะเบี่ยงทางขวาก็ต้องเบี่ยงไปทาง กำ ทางไหนฟ้า ไอ้บ้าเอ้ยฉันจะรู้ไหมเนี่ย เราตำรวจสามารถมันจะแซงซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่เลนซ้ายไว้มันก็จะแซงเราไม่ได้ โอ้ยแลมโบแม่งเกือบพาเราตาย อะไรวะ ไปไงดี อ่ะ ได้ละ ได้แล้ว มา ไปละ อีกสองคันหน้า <laughs> เราจะตามทันได้ไงฟ้า โธ่ ใช้ขับโดยใช้เซน thank you โค้งนี้อันตรายน่าดู ต้องเบรก ป๊ากไม่ตกจริงด้วย กะว่าจะไม่ตกแล้วนะ รอดรอดรอดเย้รอดดิ รอดดิ อย่า อย่าเพิ่งจับเรา อย่าเพิ่งจับ เอ้ย เอ้ย รอดเว้ย ชนหน่อย ชนหน่อย ไอ้ <laughs> ชนอีก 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 เอ้ย หน้าเป็นรถบล็อกเหรอ อืม อีรถตำรวจเลย อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้แก่รถตำรวจคันนี้ <laughs> นี่เองครับ เพราะว่ามันเราหลบแล้วมันชนเราดันตุ้มเลย สะใจเลย ทีเดียว ไม่โค้งนี้ก็เหรอ เงือบ เงือบ อะไรครับ ผมไม่ได้มองนะคุณนะรถตำรวจผมไม่ได้ขวางหน้าเลย อย่ามา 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 เราไม่ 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 เราไม่ถือโทษ ทำอะไรก็ทำไป อย่ามายุ่งกับผม อุ้ย อีแล้วรถคันนี้ยิ่งขับยากๆอยู่มันคือแลมโบแม่งเข้าใจปะแบบมันมันยากอะ แล้วรถตำรวจมันก็ตามสนิทติดติดหนึบเลย ทางไหนว่าง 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 ทางไหนว่างบ้าง อ่ะค่อยๆไปก็ได้อ่ะ อ่ะ ช้าสุดๆแล้วอ่ะ มาแล้วครับโค้งมรณะ ครั้งนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดตำรวจมันจะดันเราออกนะ เราก็จะไปช้าๆ ไปช้าๆ ไปช้าๆ แล้วก็ผ่านมาได้อีกคันนึงเย้ บ้าเต็มที่แล้ว ไม่นะ ไม่เอารถคันหน้าดีหนอ มันสโลว์แล้วอ่ะ ก็มึงช้า มึงก็ฉากช้าก็ช้าไปครับ ผมจะตามแล้วครับ ผมไม่สนแล้วครับว่ามึงจะเป็นยังไง ไม่ใช่ละ เอ้ย ตำรวจ อ่ะ checkpoint checkpoint ไปก็เท่านั้น เพราะว่าเราไม่เหลืออะไรให้กลับแล้ว เดี๋ยวไปเร็วจัง ไปเร็วจัง ประสูตรประสูตรจะตามไปถึงไหนสัก เฮ้ย ว่าแล้ว <laughs> มันต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ ได้เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก อ่ะ เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ ถือว่ารู้เส้นทางแล้วแล้วกัน คราวนี้คงจะไม่พลาดอีก ถ้าพลาดอีกก็ต้องเล่นมุกแจกนะสักมุกหนึ่งไหมเนี่ย นี่ ก็มาถามว่ารถอะไรรถรถรถอะไรมีสี่ล้อนะ รถอะไรมีสี่ล้อก็รถทั่วไปน่ะอ้าวกำมุกนี้น่าโดนถีบไม่ใช่ละ ไป กับแลมโบแม่งคันนี้นี่เองขับยากมากให้ให้ตายเถอะซาร่า มาลาคุณเลนคนละคนละ โน่ ขึ้นทางด่วนสวนทาง ขับสวน เฮ้ยเราจะใช้สมาธิมากแต่ตอนนี้เราก็ต้องเราก็ขับเรื่อยๆไม่สนใจอยู่แล้ว โว้ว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  ขวางหน้าก็ ให้มีทักษะกว่านี้หน่อย เอ้ย อีรถตำรวจมันมามามาทีเจ็บทุกทีอ่ะมาทีไรมันต้องเจ็บอ่ะสร้างความเจ็บปวด รวดร้าว อุ๊บอุ๊บ อ้าว ทำไมรถพังรถตำรวจได้ด้วยตั้งคันหนึ่ง โอ้โหดว่ะเมื่อกี้แบบไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะโอ้ว้าว ว้าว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 แซงไปอีกคันหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแซงนะครับอย่างง่ายๆเลยนะครับ รถสวน สองคันนี้ขับตีคู่มา ก็แซงไปทั้งคู่เลย ไอ้อีกสองคันอยู่ไหนวะห้าวิเหรอ อยู่ไหนฟ้า นั่นไงเห็นอะไรระเบิดระเบิดไป เอ้า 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 อะไรอ่ะ โธ่ เซ็งอ่ะ อย่าอย่าอย่าเสยอย่าเสยตูด สวยครับ ดิฟสวยครับ แต่หอกตัวไม่สวยวะ เอาเถอะ สองวิเท่านั้น วู้ เอา เอา อะไรฟะ จะร้องไห้แล้วนะเนี่ย อย่าลดรอยนะเฟ้ย รถบล็อกข้างหน้า ไอ้สองนั้นผ่านได้เราก็ต้องผ่านได้ ตรงกลาง อีอี ตามคันนี้ไปดีกว่าให้มันให้มันเปิดทาง เบียดครับไอ้ โค้งนี้มันคือโค้งมรณะ ถ้าเราขับตามมันนะเราก็จะรอด เอาไงสองคันหน้าดีฟ้าเอ้ยสามดีกว่า เอาไงดีนู่น นู่น ชิด ขวางหน้าเป๊ะเลยอ่ะ มันตั้งใจจะจับเราแค่คนเดียวใช่ไหม ดิฟซะสวยเลย แต่ว่าโดนแซงกันเป็นขบวนนะครับดิฟซะสวยอย่างนี้ กลายเป็นโดนเพิ่มเป็นสามคันเลยเหรอเนี่ยเอ้ย ด่านนี้มันยากงี้เนี่ยอืม ทางไหนหลบได้บ้างอ่ะ ทางนี้เหรอ อ่ะหลบได้ จริงๆด้วย <coughs> บล็อกไปสองเหลือเอ้ยบล็อกไปหนึ่งเหลืออีกสองโอ้ย ถ้าเกิดโค้งนี้พวกนี้มันเข้าช้า จะแซงแม่งให้หมดเลย เย็ด มีอะไรเราต้องการ เยี่ยม เอ้ยแซงได้หมดแล้วรู้สึกโล่งจังเลย ถ้าเกิดขับแบบช้าๆไปเรื่อยๆก็จะ ถึงเส้นชัยได้อย่าง ไม่มีปัญหา อะไร มากนักนะ ก็ขอให้ถึงเส้นชัยอย่างสวัสดิภาพ <laughs> วันนี้ไม่กะอะไรแล้ว อย่าแซงกู กูไม่ให้แซง เส้นชัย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  เย้ เย็บโป้เจ็ดนาทีเมื่อกี้ ก็เป็นมา ก็ถึงนาทีที่แปดสิบเก้านะ ใน stage ที่ห้านี้ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้กับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ